มากินส้มตำแตงด้วยกันจ้าน่องไก่นะคะ แล้วก็ดาดหมูหนึ่งชิ้นแซ่บๆจ้า สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะตำแตงนะคะ หลังบ้านเด้อ มาฟังเสียงนก หลังบ้านเนาะอากาศสบายสบายนะคะ ไม่ถึงกับร้อนเนาะแต่ยังเย็นอยู่ยายจ๋าว่านะคะ มาเลย อยากกินแซ่บๆเนาะ อันนี้ไม่หั่นเลยนะคะน่องไก่ด้วยเนาะ แทะเนื้อให้ลูกแล้วนะคะ ทอดใหม่เลยเนาะ มาจ้าแซ่บๆนำกันนะคะ อันต้องเอาแบบสดชื่นเนาะ ต้องอย่างนี้ มันจะได้สดชื่นนะคะฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ แซ่บๆด้วยตำแตงนะคะ หวาน ยายจ๋าชอบกิน พริกหวานเนาะ มากินข้าวด้วยกันจ้า ตอนนี้ก็ บ่าย 2 โมงกว่าจะบ่าย 3เมืองไทยแล้วเบลเยียมแล้วนะคะ บ้านเราก็อาหารเย็นแล้วเนาะ แซ่บๆนะคะ มากินข้าวด้วยกันพี่น้อง ทางครอบครัวพี่ยูนะคะ พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเนาะเรียกทุกๆท่านเลย หลังบ้านบรรยากาศดีนะคะ กับดอกหญ้าหลังสวนเนาะ กินไปฟังเสียงนกไปนะคะ ยายจ๋าจะปู่เขาจะซื้อ อาหารนกมาแขวนไว้ต้นไม้ นกเขาเลยอยู่ตรงนี้ประจำเลยทั้งวัน ถ้ายายจ๋าไม่ออกมานะ นกจะเต็มพื้นเลย ทั้งนกพิราบเนาะ แล้วก็นกกระจิบตัวเล็กๆ เพราะว่าปู่แกจะเอาขนมปัง เก่ามาบีบทิ้งไว้ให้กินเนาะ ต้องแซ่บๆเผ็ดๆนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด ไม่มีขนมจีนขนมจีนหมดแล้วเมื่อวาน มันต้องอย่างนี้จังสิมีแฮง ไม่หวานนะคะจะตามไม่ตัดน้ำตาล น้ำปลาร้า ยั่วๆ จะได้ถ้ามีเพื่อนกินเพื่อนแย่งเพื่อนจกจะอร่อยกว่านี้นะคะ แซ่บอีหลี <laughs> เผ็ดจริงๆ สุดยอดสุดยอด แซ่บๆจ้า ใส่มะขามเปียกด้วยนะคะมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเจอชิ้นมะขาม เนาะ อร่อยอร่อย มีแฮงมีแฮงนะคะ ตำทีไรก็เผ็ดไม่เกรงใจตัวเองนะคะพริกขี้หนูแห้งนะวันนี้ไม่ได้ใส่พริกสดนะคะ พริก เม็ดเล็กๆอ่ะพริกขี้หนูเล็กอ่ะ เผ็ดจริงๆน้ำมูกไหลแล้ว คิดฮอดพี่น้องเนาะคิดฮอดอีพ่ออีแม่จ้ะ บรรยากาศอาหารบ้านเฮา ล้อมวงกันกินเนาะ สุขใดไหนเราจะสุขเท่านั้นนั่งกินร่วมครัวกับพ่อแม่เนาะอยู่บ้านเรา แต่ว่า มันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่าหน้าที่ภาระหน้าที่คนละอย่างกันนะคะยายจ๋าอยู่นี่ยายจ๋าก็ได้ดูแลอีกทางหนึ่งเนาะ น้องชายน้องสาวอยู่ทางบ้าน ก็เป็นหน้าที่ดูแลพ่อแม่เนาะจ๋าต้องขอบคุณพี่น้องทุกคน ที่ทำให้เราสบายใจ ไม่ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ ขอบคุณพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะสุขภาพเราเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราสุขภาพดี และผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เนาะช่วงนี้ก็อดทนกันหน่อยนะคะเข้าใจว่าเดือดร้อนกันทั่วโลกเนาะ ก็ต้องอดทนเพื่อตัวเรานะคะ ถ้าวันข้างหน้ามันดีขึ้นเราค่อยลุกขึ้นมาสู้กันต่อเนาะ วันนี้ก็เติมพลังและกำลังใจให้กันและขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยเนาะให้ยายจ๋านะคะทุกๆคอมเมนต์มีค่านะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยายจ๋าเนาะถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของยายจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวปิดท้าย มี จะพาไปดูดอกไม้นะคะ กินต่อจ้ายังไม่เสร็จนะคะ สวยมากนะคะสองต้นคู่กันเลย สวยมากๆบรรยากาศกำลังดีนะคะดอกไม้แสนสวย กับท้องฟ้าสีคราม เนาะ กับเสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะ นี่เลย สวย จริงๆนะคะ ดอกอะไรเอ่ยนะคะกำลังงามเนาะ อันนี้เป็นดอกสีขาวอ่ะเพิ่งเคยเห็นนะคะ สวยมากเลยดูนี่ เหมือนดอกบัวเหมือนกันนะคะแต่สีขาว อุ้ย สวยงามโอ้แสงแดดแสงแดดนะคะ สวยงามธรรมชาติค่ะ กับบรรยากาศ สวยมากเลย ข้างบนไปไม่ถึงนะคะ ด้านนี้ด้านนี้ทั้งต้นเหมือนกันทั้งต้นเหมือนกันจ้า อันนู้นเริ่มโรยแล้วนะคะ อันนี้จะออกก่อนเขาเนาะ ดูนะคะ อันนี้ดอกโรยแล้วแต่ยังสวยอยู่นะคะ ดอกนี้ยังสมบูรณ์ ดอกบัวหิมะว่างานนะคะยายจ๋าว่าเนาะสวยมาก มืดอะไม่เห็น ไม่เห็น ดอกไม้ที่สวยงามอลามตา ไปทั้งต้น สวยจริง สุดสดใส